Magnolia's Diary สมุดบันทึกของแมกโนเลีย มโน ฝัน หวัง อยู่ๆ แมกโนเลียก็คิดถึง3คำนี้ขึ้นมา เพราะเป็นคำที่วนเวียนอยู่ในชีวิตช่วงนี้มากเป็นพิเศษ มโน ฝัน และหวัง มโน คือการจินตนาการทั้งแง่บวกแง่ลบ ทั้งดีและไม่ดี คิดเป็นตุเป็นตะ เชื่อมโยงเก่ง แทบจะเป็นนิยาย หรือว่าบทหนังบทละครเรื่องนึงได้เลย มโนแล้วก็มีทั้งความสุขและความทุกข์ มโนถูกก็มี มโนผิดก็บ่อย เรื่องดีๆ มโนถูกก็สบายใจ มโนผิดก็เศร้าใจ ตรงข้ามกันถ้าเป็นเรื่องแย่ๆ มโนผิดกลับรู้สึกว่า เออ ค่อยยังชั่ว แต่ถ้ามโนถูกยิ่งเสียใจหนักไปใหญ่ เคยมีคนสำทับเราบ่อยว่าชอบมโนให้ตัวเองเจ็บเอง ซึ่งก็จริง ให้หยุดมโนก็ยาก แต่หลายครั้งมโนเพื่อเข้าข้างตัวเองก็ช่วยบรรเทาความทุกข์ได้เหมือนกันนะคะ ทำนองหลอกตัวเองชั่วคราว ฝันคือการละเมอเพ้อพก อยากให้เกิดแต่เรื่องดีๆกับตัวเอง เพราะโลกของความฝันสวยงามเสมอ เช่นเดียวกับตอนนอนหลับ ถ้าฝันดีก็มีความสุข อยากจะฝันไปเรื่อยๆ ไม่อยากตื่น อยากฝันทุกๆคืน แต่ตื่นขึ้นมาฝันสลายไม่มีทางเป็นจริง หรือโอกาสจะเป็นไปได้น้อยมาก หรือจำไม่ได้ด้วยซ้ำ เนื่องจากเป็นเรื่องสมมุติทั้งสิ้น เช่น ฝันว่าได้แฟนหน้าตาดี ฝันว่ารวยโดยไม่ต้องทำงาน ฝันว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1 ซึ่งพอฝันแล้วก็ชวนมโนต่อว่าถ้าเป็นจริงสักวัน เราจะทำตัวยังไงดี ต่อให้ฝันเป็นร้อยเรื่อง ไม่จริงสักฝัน ก็ไม่เจ็บปวดหรือเสียใจเท่ากับมโน เพราะมักจะฝันแต่สิ่งที่ยากจะเป็นจริง หรือเรียกง่ายๆว่าเพ้อเจ้อ หวัง คือความรู้สึกหลังจากได้ลงมือทำบางอย่างไปแล้ว เหลือแต่ว่าผลจากการกระทำของเราจะเป็นยังไง เผื่อใจไว้ทั้งความผิดหวังและสมหวัง บางครั้งอาจจะเป็นไปตามความคาดหวัง บางครั้งเกินความคาดหวัง หรือบางครั้งก็ไม่ได้เป็นดังหวังเลย เช่นซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ หวังว่าจะถูกบ้างเล็กๆน้อยๆ พอคืนทุนหรือกำไรนิดๆหน่อยๆ สมัครงานอะไรก็อยากทำงานนั้น ส่งประกวดผลงานก็อยากให้เข้าตากรรมการ ตั้งใจทำงานก็เพื่ออยากได้เงินเดือนขึ้น ลาออกจากงานก็หวังว่าจะมีความสุขกว่าตอนทำงาน ให้เพื่อนยืมเงินก็หวังว่าจะได้เงินคืนเร็วๆ ความหวังมันมีการรอคอยอยู่ในนั้นด้วย แต่มโนกับฝันไม่มีห้วงเวลามาเกี่ยวข้อง เป็นจริงหรือไม่เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น เมื่อลองประเมินความเสี่ยงจาก3คำนี้ เราว่ามโนอาการหนักสุดค่ะ ยิ่งคนที่มีจินตนาการเหลือเฟือ มองรอบทุกทิศทุกทาง ช่างสังเกตช่างวิเคราะห์ จนสุดท้ายมีแต่มโนในแง่ลบ หาความสบายใจให้ตัวเองไม่ได้ เป็นกับดักที่สร้างขึ้นมาเองล้วนๆ หากแมกโนเลียต้องเลือกใช้ความคิดและความรู้สึกของตัวเอง กับสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นอยู่บนพื้นฐานความจริงมากที่สุด ก็คงต้องเลือกหวัง ความหวังไม่เคยทำร้ายใครนะคะ ถ้าเราหวังและเตรียมรับความผิดหวังไว้ด้วย ก็ยังดีกว่าคิดเอง เออเอง เจ็บเอง เยอะเลยค่ะ